สวัสดีค่ะเพื่อนๆโซเชียลแล้วก็เอ่อ สวัสดีพี่โยนะคะ ก็คลิปนี้ทำมาเพื่อแท็กพี่โยโดยเฉพาะแล้วก็ อยากให้พี่โยช่วยแนะนำ เทคนิคการแต่งหน้าของหนูแล้วก็ คอมเมนต์เล็กๆน้อยๆต่างๆนานาให้หนูพัฒนาฝีมือหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งโทนที่ว่าไปมหาลัยทุกวันว่าแต่งยังไง ก็ ฝากให้เพื่อนๆดูเป็นเทคนิคแล้วก็อ่านคอมเมนต์ข้างล่างของพี่โยว่าพี่โยคอมเมนต์อะไรบ้าง โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ใส่คอนแทคเลนส์มาแล้ว โอเค Fairy Photo ออก Closet Photone สี่สี ก็ใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วก็ชีวิตดูดีขึ้นนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มแล้วเนาะ ค่ะ อย่างแรกก็จะทา Boots Luminate เอส พี เอฟ สามสิบ เป็นกันแดดเล็กๆก่อนนะคะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อ สีขาวแบบนี้ โอเคค่ะ ก็ทาก่อน <laughs> เห็นเขาบอกว่าให้ปาดขึ้นเนาะ หนูก็ไม่รู้ แล้วก็ให้วนตามกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าครีมจะซึมได้ได้ดี แล้วก็ เอ่อ จะไปใช้ประโยชน์ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย อืม หนูไปดูมานะ โอเคค่ะ คลิปนี้ยาวเนาะ หนูว่าต้องเป็นสิบนาทีแล้ว ต่อมา อาร์ตี้ที่เป็น เอ่อ มอยเจอไรเซอร์ครีมนะคะ เดี๋ยวหนูถอดทาแป๊บหนึ่ง โอเค หนูทาครีมแล้วนะ หนู หนูไม่รู้ว่าจะต้องทามอยเจอร์ก่อนหรือว่ากันแดดก่อน แต่หนูว่ากันแดดน่าจะอยู่ติดกับผิวหน้าที่สุด หนูก็เลยทากันแดดก่อน โอเคค่ะ คอมเมนต์ให้หนูด้วยนะ ต่อมาหนูก็จะลง base อันนี้ Lovely Base ของ The Face Shop ร้อย หนูซื้อมาร้อยห้าสิบนะคะ ทาทั่วเลยเนาะ <laughs> โอเค หนูทาเสร็จแล้ว ต่อมาหนูก็จะมาลองพื้นบางจุดนะคะ อันนี้หนูใช้ของ Mistine ร้อยกว่าบาทนี่แหละ ถูกๆ อันนี้ซูมใกล้ๆนิดนึง หนูของหนูไม่ต้องลองอะไรมากค่ะ เพราะหนูเป็นคนไม่ค่อยมีสิวแล้ว แต่คืออาจจะเป็นพวกใต้ตาดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็แปะๆเข้าไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวหนูทาก่อนนะคะ หนูแปะหนวดด้วย <laughs> แล้วก็ทาปากด้วยนิดหน่อย เวลาทาลิปได้สวยๆ เพราะปากหนูดำ โอเค ต่อมาคอนซีลเลอร์ของชีเน่ ห้าสิบบาท ที่งานสหพัฒน์ศูนย์สิริกิติ์นะคะ แล้วก็มีอันนึงเป็น Cover All ของ Mistine ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ เหมือนกันค่ะ แล้วก็ลงแบบธรรมดาก่อนเนาะ หนูแต่งหน้าแบบ ใช้ของถูก <laughs> ตาม สถานะนักศึกษานะคะ <laughs> โอเค พอหนูลงแบบไอ้แบบแท่งแล้วว่าหนูก็ลงแบบน้ำ เพราะว่าหนูว่ามันน่าจะได้เกลี่ยได้ง่ายขึ้น ลงสองชั้นเลย เพราะว่าแต่งไปมหาลัยเนาะไม่ได้โบ๊ะบ่อยๆ โอเค เดี๋ยวหนูขอเกลี่ยแป๊บนึงนะ โอเค คราวนี้ใต้ตาดำๆก็ค่อยๆหายไปแล้วเนาะ แล้วก็ปิด รอยเหี่ยวย่นเบาๆเล็กน้อย <laughs> ร่องแก้ม โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปหนูจะลงแป้งแล้วนะ แป้งที่ใช้คือแป้งอาร์ตี้ซึ่งลอกแล้ว เดี๋ยวหนูเอาตลับที่ยังไม่ลอกนะ หนูซื้อมาสองตลับมันเป็นอาร์ตี้นะคะ ซื้อมาสองร้อยห้าสิบงานสหพัฒน์เนาะ ที่ศูนย์สิริกิติ์ อันนี้เบอร์สอง เพราะหนูหน้าขาวขึ้นมันก็ค่อนข้างดำนิดนึง เดี๋ยวหนูก็ เอาแปรงค่อยๆปัดเอาเนาะ อันนี้เอาพับตบก่อน ปะแป้งพับตบนิดนึง นั่นหนูก็จะตบ กดเข้าไปแรงๆ <laughs> เพราะว่าจะได้ซึมลึกๆ โอเค เดี๋ยวหนู ต่อมานะคะ หนูว่าหน้าหนูยังไม่ขาว หนูก็เลยใช้ อี ทู ดี เบอร์หนึ่ง เบอร์ที่ขาวที่สุดนะคะ ปัดทั่วๆหน้า เดี๋ยวหนูปัดแป๊บหนึ่ง ปัดกับแปรงอะไรก็ไม่รู้ที่ ที่วังหลังอันละแปดสิบเก้าสิบเนี่ย หนูดึงเนี่ย มันก็ขนไม่หลุดเลยนะ ใช้มาสองสามปีแล้ว หมุนนิดหน่อย ทั่วๆหน้าเนาะ ถ้าเอาพับปะมันจะขาววอกไปหนูว่า โอเค ก็หมุน อีทูเรียนี้เพื่อนให้มานะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเอง ต่อมาหนูจะเขียนคิ้วด้วยของพวกนี้ อันนี้เป็นของซีเวนาคันเลอร์ <laughs> อันนี้เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ธรรมดาบ้านๆสิบบาท อันนี้แปดสิบ อันนี้แท่งละ สามสิบบาทมั้ง งั้นเดี๋ยวหนูขอเขียนด้วยอันนี้แล้วกันเนาะ หนูเขียนใช้แป้งหัวตัดอันละห้าสิบบาทนะคะ โอเค กับกระจกหกสิบบาท <laughs> หนูใช้สีเข้มสุดเขียนหาง แล้วก็เดี๋ยวสองอันนี้หนูเป็นสีอ่อนหนูจะผสมกันไว้เขียนหัวคิ้วนะคะ ถูกไหมเอ่ยพี่โดน พอหนูละเลงหัวคิ้วแล้วหนูก็จะลากออกมานิดนึง โอเคไหมคะ หางคิ้วไม่ค่อยแหลมหนูก็จะใช้ดินสออันนี้ค่ะ เขียนลงไปนิดนึงแล้วก็เบลนเนาะ มาแล้วคิ้วเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน มีคิ้วแล้วนิดนึง เนาะ ลืมเบลน ข้างนี้เบลน ข้างนี้ลืม <laughs> ต่อมาหนูก็จะมาลงตาด้วย Cluster Sense แปดสิบแปด สีนะคะ มาพร้อมกับแปรงแต่งหน้านะคะ จากฝั่งนี้อันนี้เป็นสีอ่อนแยกสี สีอ่อน สีกลาง เกือบเข้ม แล้วก็สีคัดเบ้า สีเข้มนะคะ ไล่ไป สีรองเปลือกตาหนูจะใช้สีนี้นะคะ โอเคค่ะ ทาเป็นสีรองพื้นนะคะ โอเค อันนี้หนูทาแล้วสองข้าง ต่อมาหนู ต่อมานะคะ หนูจะใช้สีนี้สองสีนี้ ผสมกัน มันออกใกล้ๆกันแหละ แล้วหนูก็จะทาตรงเป็นกลางตานะคะ ค่ะ พอทาแล้วก็ออกเหลือบๆ ส้มๆ ทองๆ อะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้ Coastal Scent แปดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้อันละสี่สิบ บาทของ บี เอส ซี เป็น pigment สีทอง ค่ะ พอลงเราก็จะได้แบบนี้เนาะ เป็น pigment ขวดแบบนี้ โอเค พอลงแล้วหนูก็จะได้แบบประมาณนี้ โอเคค่ะ อันนี้หนูก็ได้สีทอง ต่อมาหนูจะเป็นสีน้ำตาลเข้มขัดเบ้านะคะ สีน้ำตาลเข้มหนูใช้สองสีนี้ แต่ถ้าสีทองเมื่อกี้ไม่มีก็ใช้เป็นทองพวกอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่สว่างเท่าเมื่อกี้อะหนูชอบอันเมื่อกี้มากกว่า โอเคค่ะ โอเค อันนี้หนูก็เขียนสีน้ำตาลแล้วนะคะ ก็มันเลอะนิดหน่อย เห็นไหมมี fall out นิดหน่อย เดี๋ยวหนูก็ค่อยปัดเนาะ แล้วหนูก็ไฮไลท์ด้วยสีขาวแป๊บหนึ่ง ต่อมาไฮไลท์เป็นของ Misty Rich นะคะ เบอร์หนึ่ง ข้างในเป็นแบบนี้ หนูก็จะใช้แปรงอันนี้ ยี่สิบบาทเนาะ เอ้ย ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท สีขาวนะคะ ไฮไลท์ที่โหนกคิ้ว พอไฮไลท์โหนกคิ้วหนูก็จะเอามาตรงอย่างนี้นิดนึงนะคะ ข้างหน้าคิ้ว ไฮไลท์ต่ออีกหน่อย Misty Rich อันนี้หนูจำไม่ได้นะ น่าจะสักแปดสิบบาทหรือร้อยนี่นี่นี่แหละ ถูกๆเหมือนกันค่ะ อันนี้หนูไลท์เสร็จแล้วเนาะ ก็เก็บ เก็บตรงข้างๆนี้ด้วย ที่มันเละๆเลยๆออกมานะคะ แล้วก็หัวคิ้วนิดนึง โอเค ต่อมานะคะ ตาหนูยังไม่วิงไม่มี glitter มากเท่าที่ควรนะคะ ก็เลยจะใช้ บี โอ บี อันเนี้ยค่ะ เท่าไหร่ไม่รู้หนูจำไม่ได้นะ ซื้อจากสำเพ็ง เป็นของเกาหลี เพราะมันเป็นฉลากเกาหลีนะ ไว้ใจได้ไม่แพ้แน่นอน หนูก็สาดไปตามพวกนี้แหละ โปะโปะมั่วๆไป โอเค หนูก็สาดเสร็จแล้วเนาะ ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่หรอก แต่ก็ให้ดูขาวๆขึ้นมานิดนึงเนาะ มานะคะ ต่อมานะคะ อายไลเนอร์ก็เป็นของ Sivanna Color อันนี้ หกสิบ กว่าบาท คือมันดีอย่างหนึ่งคือ พอสมมติว่าเรากรีดกรีดกรีดอย่างเงี้ย แล้วมันก็ไปเลอะอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็รอให้มันแห้ง แล้วเราก็ขูด เดี๋ยวหนูทำให้ดูนะ นี่หนูจะเริ่มขูดแล้วนะ มันเอาออกง่ายมากเลย มันแทบไม่เห็นรอยเก่าเลยอะเนี่ย หมดแล้ว หมดยัง อ๋อนี่ไม่ใช่นี่ไฟ <gasps> เกลี้ยงเลยหมดแล้วเห็นไหม เห็นไหมไม่เห็นรอยดำอันนี้เป็นรอย แดงแดงรอยปูดอะไรก็ไม่รู้ โอเค กรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วหนูกรีดเผื่อมาข้างล่างเยอะๆเพราะเดี๋ยวหนูต้องติดขนตาปลอมอีกนะคะ เพราะว่าขนตาปลอมจะอยู่ดันขึ้นไปช่วงนี้ จะว่าจะได้เห็นหางอายไลเนอร์ด้วยนิดหน่อย แล้วก็จะมีขาวๆข้างในเดี๋ยวหนูก็จะใช้ดินสอเขียนเนาะ ดินสอที่ใช้จะเป็น Merinda Quick Eyeliner Super Waterproof อันนี้เป็นสุดยอดจริงๆ ใช้มาตั้งแต่หกโมงเช้าแต่งหน้าหกโมงกลับบ้านประมาณสองทุ่มสามทุ่มก็ไม่ไหลไม่ไหลลงมาใต้ตาเลย อันนี้หนู confirm จริง หกสิบบาทสำเพ็งค่ะ work จริงๆ ถ้าไหล ตบหน้าหนูได้เลย มันไม่เป็นแพนด้าแน่นอน นอกจากว่าเวลาเราหัวเราะแล้วเราหลับตาแบบปีขนาดแบบเยอะมากๆ อันนั้นก็ไหลมาข้างๆนี้นิดนึง แต่ว่า โดยหัวหัวตาตรงช่วงเนี้ยไม่ไหลเลยนะคะ ต่อมาหนูก็จะติดขนตาปลอมนะคะ ขนตาปลอมอันนี้ได้มาจากประตู